เธอบอกให้ฉันเป็นฮีโร่แต่สุดท้ายเธอก็หนีไปเหมือนไอรอนแมนดับไปในฟ้าไม่มี Friday คอย reply หัวใจฉันพังคือโลกแคบตอนถือต้านไว้บ่ไหวคนที่สู้เพื่อเจ้าแต่เจ้าก็บ่ย้อนคืนมา ฉันพยายามสุดใจคือตัวนี้สู้จนไฟมันหมดทางแต่จะเอาคำลาเบาโลแล้วหันหลังปานบ่มีหยังอยากย้อนเวลาแบบ strange ให้หัวใจฉันยังอยู่แต่จากรู้ว่านี่มันบ่มีประตูที่เผาขึ้นมาพอกัน ทุกมือคือฝันร้ายเดิมๆที่เจ้ายังยิ้มกับเขาคือฮีโร่ที่ยืนอยู่ข้างหลังแต่บ่มีใครเห็นเราฉันพังคือเมืองตอนธานอสดีดนิ้วหากเจ้าบันไดก็บอกถ้าเจ้าสิไปจริงๆฉันบ่แม่นฮีโร่ของเจ้าดอกถึงสิพยายามกู้โลกคือพีเตอร์เห็น เอ็ม เจ จางหายน้ำตาไหลในหมอกเจ้าเป็นคือคริปโตไนท์ที่ทำให้ฉันอ่อนแรงอยากลืมแต่เจ้ายังอยู่ในทุกเพลงคือฝันที่เฮาสร้างมันพังคือหอคอยในฝนฉันยังฮักคือเก่าแต่เจ้าก็หายคือฝุ่นบนลมอยากสิเป็นคนที่เจ้าภูมิใจคือซูเปอร์แมนแต่ตอนนี้ฉันคือบรูซเวย์นที่อยู่ในเงามืดผู้เดียวใจมันหนาวคือกอตามตอนเที่ยงคืนบ่มีไฟจากแบตสิกน้ำมีแต่เสียงฝนกลบเสียงหัวใจอยากสิขอพลังจากทอให้ฟ้าผ่ามาใส่ลืมเจ้าแต่พอเงียบลงมันก็ยังคิดทอดคือเก่า
บางเทื่อการฮักก็คือสงคราม ฮีโร่ก็เจ็บดีคือกันเด้อ
เธอบอกให้ฉันเป็นฮีโร่แต่สุดท้ายเธอก็หายไปหัวใจฉันพังคือโลกของแคบตอนถือต้านไว้บ่ไหว คนที่สู้เพื่อใครสักคนแต่คนคนนั้นบ่ได้หันกลับมาฮีโร่บ่มีพลังแล้วเมื่อคนที่รักบ่เห็นค่า